สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์ และจากช่วงที่แล้วน้องๆทีมสีส้มก็ได้มอเตอร์จากรถยนต์กันไปเรียบร้อยเลยแหละครับแต่ว่าจะทำได้หรือไม่นั้นก็ต้องมาตามลุ้นกันแหละครับตอนนี้เราไปตามดูทางฝั่งสีเขียวกันบ้างครับว่าจะทำการประดิษฐ์กันอย่างไร
เอาไงดีอะ
นั่นดิ
ใช้อิเล็กทรอนิกส์ไหม
ไม่รู้
ลองคิดกลไกดูก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะเอาอิเล็กทรอนิกส์
กลไกฝนมันตกมาบนหลังคาใช่ไหมแล้วแกจะรวมน้ำมันยังไงวะ
เออ
นั่นไงอยากให้น้ำลงมาตรงๆใช่ปะเอาแบบเป็นรางรับน้ำแต่หลังคาลงมา
อ๋
ที่เดียวจะได้ลงมา
เฮ้ย
อเจ๋ง
กลไกเราเต็มๆเลย
แหมนี่คิดจะทำระบบเปิดปิดหน้าต่างแบบไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยเลยนะครับเนี่ยถ้าทำได้จริงๆนั้นก็ได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มไปเลยครับ
ค่ะที่เราเลือกตัดสินใจที่จะไม่ใช้อิเล็กทรอนิกส์นะคะเนื่องจากว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยค่ะว่า เรื่องเรื่องบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ถ้าเกิดมีใครที่ไม่อยู่บ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่มีใครที่จะสามารถแก้ไขได้ค่ะส่วนถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นเนี่ยค่ะจะสามารถใช้ได้แบบชาวบ้านก็สามารถทำเองได้ซ่อมแซมก็ง่ายค่ะวัสดุก็หาได้ตามทั่วไปด้วยค่ะ
นี่แกเวลาน้ำหนักมันโคงมาใช่ไหมแล้วเขาว่าเอาเชือกเนี่ยขึงตรงเนี้ยเอาเชือกขึงไว้เลยเว้ยแล้วก็พอเออพอลงมันก็จะปิด
อ่า เออ มัน ปิดเข้าไป อ่า
เออ
ใช้รอบ
เจ๋งไหม
เออใช่แล้วก็ใช้รอบ
เออ
ใช้รอบติดไว้
ห้อย
เอาแล้วรอบแบบไหนอะ
ลองไปถามดูที่ร้านก็ได้น่าจะมีเยอะแบบอยู่
ไม่รู้อ่ะ
งั้นอีกบานหนึ่งอะเดี๋ยวเลยคิดก่อน
ก็ เอาไงอ่ะ
เอาไงอะ
แบบเอาบานพับก่อนเนาะ
มัน
เคยเห็นประตูห้องน้ำไหมที่มันพอเปิดปุ๊บมันปิดเองได้
ถ้าเป็น
เออก็ดีนะ เฮ้ยแกเนี่ยประตูเนี่ย
นี่
เนี่ยเนี่ยประตูเนี่ยประตูเนี่ย เนี่ยแกใช้ตรงเนี้ยได้ไหม ตรงเนี้ยเลย
ลองปิด
มันปิดเองได้เหรอ
ก็นี่ไง
เออว่ะ
แหม่หน้าต่างบานพับหรือว่าบานสวิงนั้นน้องๆจะใช้เจ้าตัวสวิงอัตโนมัตินี่แหละครับไปอยู่ในกลไกการเปิดปิดต้องมาดูกันเลยครับว่าจะทำงานอย่างไร
คุณลุงสวัสดีครับ คุณลุงครับผมขอยืมไอ้ตรงโชคอัพประตูมาหน่อยได้ไหมครับ
จะเอาไปทำอะไร
เอาไปใส่สิ่งประดิษฐ์นะครับคือจะเอาไปแข่งนะครับเดี๋ยวเอามาคืนครับ
โอ้โหถึงกับงงเลยครับจะมายืมบานสวิงที่ติดอยู่กับประตูในห้องน้ำจะให้ไหมครับเนี่ยคุณลุงครับ
ถ้าหากหนูเอาไปจะต้องเอามาคืนลุงตาม ที่บอกไว้ ไม่ไม่เกินสองวัน
ได้ครับได้ครับ โอเคครับโอเคครับ
นะ โอเคนะ
โอเคครับเอาเอาของเราไปประตูมันก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช้ได้
แหมใช้ได้อยู่ครับเพียงแต่ประตูบานนี้จะไม่สวิงกลับมาปิดเองเหมือนเดิมนั่นเองครับก็ต้องมาดูกันครับว่าเอาไปแล้วจะทำให้หน้าต่างปิดเองได้อย่างประตูบานนี้หรือไม่
พี่ครับ สวัสดีครับ ร้านนี้รับทำรางน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ทำค่ะ
เอ่อมันมีขนาดเท่าไหร่บ้างครับรางน้ำ
ก็แล้วแต่ขนาดสั่งค่ะหนูจะเอาขนาดไหนล่ะคะ
นี่ก็มาสั่งทำรางน้ำที่จะนำไปติดไว้ที่ชายคาครับซึ่งน้องๆนั้นจะใช้ปริมาณน้ำที่ตวงได้นี่แหละครับมาเป็นตัวทำให้กลไกในการเปิดปิดหน้าต่างทำงานนั่นเอง
เนี่ยบานเกล็ดมันก็จะมีเปิดขึ้นเปิดลง ค่ะ ทีนี้หนูจะทำยังไงคะ
เดี๋ยวครับป้าลองเปิดลงหน่อยครับเปิดลงหน่อย
เปิดลงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ปิดลงเปิดลง
ค่ะอันนี้ปิดอ่า อันนี้เวลาเปิดขึ้น แต่ปกติจริงๆมันจะต้องมีหมุนมือหมุนอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นขาโยก
อ๋อ
มันจะต้องมีมือหมุนอีกทีหนึ่งค่ะ
เนี่ยแกไอเนี้ยมันไอเนี้ยมันอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยไอตรงเนี้ย
อ่า
แขนตรงเนี้ย
เออว่ะมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะ
เออมันเลื่อนขึ้นลงลงอ่ะ
ค่ะ
หาอะไรมากดตรงเนี้ยดูดิกดตรงเนี้ยเปิดละ
เออว่ะ
อ่า
เออ
ถ้าเกิดว่าแบบ
เนี่ยเพราะว่าเอาคานมาใส่ตรงเนี้ยแล้วพอมันกดลงก็เปิด
เออเชื่อได้
เออ แล้วก็หาอะไรมาถ่วงมันก็ปิด
แหมหน้าต่างบานเกล็ดนี่ดูแล้วไม่ง่ายเลยนะครับในการทำให้เปิดและปิดเองแต่น้องๆนี่ดูเหมือนจะมั่นใจเอามากๆและมองเป็นเรื่องง่ายซะด้วยนะครับเนี่ยจากนั้นก็มาซื้ออุปกรณ์ที่เหลือกันครับ
มีเฟืองแบบไหนที่มันแบบเปลี่ยนทิศทางอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
โอ้เปลี่ยนทิศทาง
คืออย่างอุปกรณ์ที่ผมจะไปทำเนี่ยมันมันจะแบบตอนแรกมันเป็นแบบแรงในแนวดิ่งใช่ไหมครับแต่มันตัวเวลาใช้มันต้องใช้แนวอย่างแนวแนวแบบแนวนอนนะครับ
โอ้มันต้องใช้เฟือง
ทำยังไงครับ
เฟืองแบบเฟืองดอกจอกมันต้องใช้คู่กันแบบนี้ของรถยนต์เขาเรียกเฟืองดอกจอกแบบนี้
เฟืองอะไรนะครับ ดอกจอก
ครับ
ดอกจอก
ครับเนี่ยแบบนี้
อ๋อ
เพราะเพลาเราอยู่ด้านบนเอเพลาอีกด้านหนึ่งอยู่ด้านข้างอย่างเงี้ย
เขา
มันก็จะหมุนขับเคลื่อนไป อยู่คนละด้านเปลี่ยนทิศทางได้
อ๋อ
เออนี่ก็คือเฟืองดอกจอกที่ใช้สำหรับเปลี่ยนทิศทางการหมุนของเพลานั่นเองครับน้องๆนี่ก็จะนำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทางการหมุนในกลไกการเปิดปิดหน้าต่างของบานพับนั่นเองครับ มาดูทางมุกดาหารกันบ้างครับ
เฮ้ยเป็นคานอะเป็นคานใช่ปะอันนี้เป็นจุดหมุนนะแล้วเราก็เราน่าจะแบบว่ามีอะไรที่แบบรองรับน้ำได้อะแล้วก็มีน้ำหนักน้ำใช่ปะแล้วแมวก็บอกให้เจาะรูใช่ปะ
ต้องมีอยู่ตรงนี้
แสดงว่าเราต้องมีสวิตช์สวิตช์ตัวหนึ่ง
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
งั้นเราก็ต้องทำรางน้ำดิ ให้มันมารวมที่กระบวย
ตอนนี้ก็กำลังหาวิธีการทำสวิตช์ที่จะใช้ควบคุมการเปิดปิดมอเตอร์ให้หน้าต่างเปิดปิดเวลาเกิดฝนตกกันอยู่ครับแล้วน้องๆนี่ก็จะใช้ระบบคานมาเป็นกลไกในการเปิดสวิตช์นั่นเองเมื่อปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นตัวคานกระดกก็จะทำงานไปผลักให้สวิตช์มอเตอร์เกิดการทำงานนั่นเองครับ ทางฝั่งราชสีมาวิทยาลัยนี่ก็เริ่มสร้างแล้วเหมือนกันครับ
ไอแบบที่บอกว่ามันจะหนักไปใช่ไหมเขาว่ามันก็มีวิธีทดแรงอยู่นะเว้ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ใช้เฟืองในการทดแรงใช่ไหม หรือมันก็อันเนี้ย ตัวรอกเนี่ย มันมีทั้งมีทั้งสองแบบอะรอกยกเดี่ยวเคลื่อนที่ยกเดี่ยวตายตัวเขาว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่มันก็ช่วยทดแรงในระดับหนึ่งด้วยนะมันอาจจะแบบไม่ต้องออกแรงมาก
นี่ถือว่าเป็นการออกแบบและจะสร้างการเปิดปิดหน้าต่างด้วยระบบกลศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับโดยที่หน้าต่างทั้งสามแบบนั้นจะใช้ระบบรอกในการเปลี่ยนทิศทางเข้ามาช่วยในการเปิดปิดระบบทั้งหมดครับและอาศัยทุ่นน้ำหนักสองทุ่นโดยฝั่งหนึ่งนั้นเป็นถังตวงน้ำจากน้ำฝนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นขวดน้ำใส่ทรายเอาไว้เป็นตัวดึงทำให้หน้าต่างเลื่อนสวิงและพับลง และเมื่อฝนหยุดน้ำที่ตวงเอาไว้ก็จะไหลออกจากการที่ได้เจาะรูเล็กๆเอาไว้ตรงใต้ถังตวงเมื่อน้ำหมดหน้าต่างก็จะกลับมาเปิดเหมือนเดิมตามแบบของหน้าต่างนั่นเองครับ ตอนนี้น้องๆก็กำลังลงมือช่วยกันสร้างกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวครับ เอาละครับจากฝั่งที่ไม่ใช้ไฟฟ้ามาดูทางฝั่งที่ใช้ไฟฟ้าอย่างจุฬาภรณ์มุกดาหารกันบ้างครับตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะครับติดตั้งมอเตอร์เข้ากับหน้าต่างทุกบานเรียบร้อยแล้วรวมถึงคานกระดกสำหรับเปิดปิดสวิตช์ก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกันก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าแบบที่ไม่ใช้ไฟฟ้าหรือแบบที่ใช้ไฟฟ้าอย่างจุฬาภรณ์มุกดาหารใครจะทำงานได้สำเร็จได้ออกมาดีกว่ากันและทีมใดจะได้ผ่านเข้ารอบช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ